ก็มาศึกษาแผนประทุษกรรม เพราะว่า บางกระทู้บอกว่าจับไม่ได้หรอกเจ้าหน้าที่มันจับยากมาก เราก็มาศึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าจับยากจริงๆ จับยากจับยากอย่างที่หนึ่งก็คือตัวผู้กระทำความผิดเองเนี่ยเป็นคนสัญชาติไนจีเรีย ซึ่งเราจะรู้ว่าคนสัญชาตินี้ตัวใหญ่มาก เขาบอกว่าตำรวจพื้นที่เนี่ยเวลาจะจับผู้ต้องหาคนนี้ต้องใช้กำลังมากกว่าสี่คนขึ้นไปต่อหนึ่งคน ประเด็นแรก ประเด็นที่สองพวกนี้จะขายยาเสพติดเนี่ยครั้งนี้เขาขายโคเคน เขาจะขายประมาณตีหนึ่ง ขึ้นไป คือถ้าจะมาก่อนเที่ยงคืนไม่ขาย ยิ่งดึกเท่าไหร่เขามีความเชื่อว่ายิ่งดึกเท่าไหร่เขายิ่งปลอดภัย จะไม่ติดต่อสื่อสารหรือขายยาเสพติดให้กับคนที่เป็นคนไทย ถ้ามีคนไทยอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาเขาเลิกเลย จะไม่จะไม่ก่อเหตุเลย
แยกย้ายเลย
แยกย้ายเลย จะไม่ขายยาเสพติดเลย ประเด็นสุดท้ายก็คือสถานที่ตรงนั้นเนี่ยก็เหมือนแหล่งที่นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว ถ้าไปแล้วจับไม่ได้เนี่ยมันเสียหายเลย
อือฮึ
เขาเขาก็จะพูดว่า กระทบการท่องเที่ยวของประเทศไทย
อืม
เนี่ยมันมีปัจจัยหลักๆจำพวกนี้ครับ